กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุหมาอ๊อนฉบับที่ 6 ระบุว่า เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้ พายุโซนร้อนกำลังแรงหมาอ๊อนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 130 กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมาเก๊า มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นประเทศจีนตอนใต้ และอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ โดยพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือที่ 02-399-4012-13 และสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง